สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับในคลิปนี้เป็นคลิปส่งงานนะครับและก็ถือโอกาสรีวิวสินค้า ให้ทุกท่านได้รับชมเพื่อประกอบการตัดสินใจซื้อครับ ก่อนอื่นที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากไว้กับช่องป๋าร๊อคฅนทำเพลงครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่ท่านจะบ่พลาดคลิปและก็เป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อไปครับและก็ฝากอีกหนึ่งช่องครับช่องคนทำเพลงเรคคอร์ดนะครับเป็นอีกช่องหนึ่งที่ผมได้จัดทำขึ้นนะครับฝากทุกท่านเข้าไปซอยๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งนะครับงานเพลงในช่องคนทำเพลงเรคคอร์ดท่านสามารถที่จะนำไปเปิด กับเครื่องเสียงท่านได้โดยที่ บ่มีเรื่องลิขสิทธิ์นะครับเป็นผลงานเพลงจาก ช่องของผมเองนะครับกับทีมงานที่ได้ถ่ายทอดลงไปนะครับบ่ว่าบ่ว่าจะเป็น ศิลปินในสังกัดและก็ศิลปินนอกสังกัดที่มาร่วม ถ่ายทอดงานเพลงนะครับศิลปินชื่อดัง นะครับบ่ว่าจะเป็น ยาพอปอสลาดน้อยนะครับแล้วก็มี ยาเอื้อย หยังล่ะเอาลืมชื่อน้องใหม่เมืองชุมแพก็มีผมยังบ่ทันได้ลงนะครับแล้วก็ผลงานเพลงของ พรศักดิ์ส่องแสงนะครับที่ได้เฮ็ดนำกันหลายเพลงครับบ่ได้เอาลง เสียดายครับเพิ่นเสียไปแล้วแล้วก็มีงานเพลงของ ป๋าสาธิตท่องจันทร์อีก สองกลอนล่ำนะครับที่ยังบ่ได้เอาลงเดี๋ยวจังใดก็สิทยอยเอาลงครับบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดปานใดแล้วก็งานเพลงอีกหลายเพลงที่บ่ได้เอาลงนะครับฝากไว้นะครับอีกช่องนึงคนทำเพลงเรคคอร์ดฝากไว้ในอ้อมใจกับพี่น้องชาวเครื่องเสียงทุกท่านครับเอามื้อนี้ครับผมมาเฮ็ดคลิปส่งงานกับ เอฟ ซี นะครับ ไปเบิ่งกันครับว่าเป็นสินค้าอีหยังแล้วก็มันคืออีหยังราคาจังไดไปรับชมกันในคลิปนี้กันต่อไปครับ นี่คือสินค้านะครับที่ได้ จำหน่ายให้กับ เอฟ ซี ทาง จังหวัดขอนแก่นอำเภอหนองสองห้องนะครับมีเร้าเตอร์ กับ Mixer Midas เอ็ม อาร์ สิบสอง นะครับ ขายจริงส่งจริงครับ แล้วก็เป็นของแท้นะครับ MIDAS เอ็ม อาร์ สิบสอง แท้จากบูเซ่ครับแล้วก็ รับประกัน หนึ่งปีนะครับประกันเริ่มนับมือที่ผมเบิกของออกมานะครับซึ่งจังเบิงว้อยประกันว่ามือใดนะครับเบิกออกมาเมื่อใดนับจากมือนั้นไปนะครับหนึ่งปี รับประกันหนึ่งปีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นผมก็ดูแลเบิงแง่งคือเก่านะครับบ่บ่ว่าบ่แม่นว่าสิถิ่มกันไปเลยหลังจากเบิดประกันนะครับเบิ่งแย่งกันตลอดไปครับตลอดอายุการใช้งานไปเลยแล้วกันตลอดที่จะ มีปัญญาดูแลนะครับผมก็สิแกะกล่องออกมาแล้วก็ลง preset ลงยังให้นะครับแล้วก็แนะนำ วิธีการใช้งานคร่าวๆนะครับกับชุดนี้นะครับชุดนี้ราคาเท่าไหร่ สองหมื่นสามพัน แม่นบ่ล่ะ สองหมื่นสามพัน สองร้อย บาทนะครับ สองหมื่นสามพันสองร้อย บาทกับชุดนี้เร้าเตอร์ สอง ระบบนะครับ มีทั้ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์แล้วก็ห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ สอง ระบบแล้วก็มิกเซอร์ ของไม้นะครับ เอ็ม อาร์ สิบสอง เดี๋ยวมาแกะกล่องเบิ่งกันครับ แล้วก็ เบิ่งวิธีการเชื่อมต่อการใช้งานกันคร่าวๆกันต่อไปครับ นี่คือตัวเครื่อง Midas เอ็ม อาร์ สิบสอง นะครับที่แกะมาจากกล่องแล้ว ในกล่องนะครับก็สิมี ปีกนะครับนี่ มีปีก ติดแหลกนะครับ แล้วก็มีน็อตยึด แล้วก็มีคู่มือไอ้โมเมนต์ครับใบรับประกัน จากบูเซ่ครับก็สิมีเงื่อนไขในการรับประกันอยู่ด้านหลังนะครับอ่าน ให้ดีนะครับว่าการรับประกัน มีจังใดกันแน่นะครับ ประมาณนี้ นี่คือใบรับประกันนะครับ แล้วก็มีคู่มือครับ นี่ครับมีคู่มือ ก็ไปเปิดอ่านเอาเด้อนะครับ อาจจะมีภาษาอังกฤษภาษาจีน ส่วน การรับประกันนะครับ ที่ผมว่าจะอยู่หลังเครื่องนะครับ มีว้อยของบูเซ่นะครับ อยู่หลังเครื่อง เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง ว่าเริ่มนับจากวันที่เท่าใดนะครับ ท่านจำได้บ่นะครับ ว่าท่านสั่งมือใดนะครับ สั่งซื้อมือใดคือวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สี่ ปี หกหก นะครับ ยี่สิบสี่ เมษายนปี หกหก นะครับนี่ ประกันเริ่มนับ หนึ่ง ปีนะครับ ไปจบที่ ยี่สิบสาม เดือน สี่ ปี หกเจ็ด นะครับ หนึ่ง ปี หลังจากนั้นกับผมเบิ่งแง่งคือเก่านะครับ นี่ครับบริษัทบูเซ่ หรือ เค ซี Music Center นะครับ เป็นร้านที่เป็นนาร้านขาย ตัวนี้นะครับ Midas สิบสอง หรือว่า เอ็กซ์ แอร์ นะครับ แล้วก็มีสินค้าอีกมากมายครับ ในเครือ ก็สอบถามมาได้นะครับ เกี่ยวกับยี่ห้อ Midas กับ Behringer แล้วก็ Klark Teknik นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อครับในการเชื่อม เวลาใส่งานนะครับ จะใส่งานกัน จังใดกันต่อไปครับ ก่อนที่จะใส่งานนะครับ มาเบิ่งวิธีการเชื่อมต่อ ระหว่างเร้าเตอร์ กับ Mixer เอ็ม อาร์ สิบสอง นะครับเร้าเตอร์ตัวนี้ที่ท่าน จัดซื้อไปนะครับ จะมีช่องด้านหลังนะครับ เป็นสีเหลืองเนี่ย สี่ช่องนะครับ ให้ท่านเสียบใส่งานสี่ช่องนี้นะครับ ส่วนช่องสีน้ำเงินนั่นนะครับ บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ใส่เด้อนะครับ เป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตครับ ถ้าท่านอยากจะใส่อินเทอร์เน็ตก็ให้สายแลนที่มีเน็ตนะครับ มาใส่ช่องสีน้ำเงินช่องนี้นะครับ ส่วนช่องสีเหลืองสี่ช่องนี้ใส่เชื่อมมิกเซอร์นะครับ ซึ่งเสียบช่องไหนก็ได้ครับ เชื่อมมิกเซอร์แล้วก็เชื่อมคอมเพิ่มอีกก็ได้ บ่เกินสี่ตัวนะครับ มีสี่พอร์ตให้ใส่งานนะครับ ตอนนี้ผมเปิดเครื่องไว้แล้วนะครับ สวิตช์เปิดเนี่ยผมจะเปิดไว้ตลอดนะครับ ท่านบ่ต้องปิด แนะนำว่าบ่ต้องปิด เสียบอะแดปเตอร์แล้วก็ต่อใส่งานได้เลยนะครับบ่ต้องไปปิดสวิตช์มันดอก เอาสายแลนนะครับอีกด้านหนึ่ง มาเสียบเข้าที่พอร์ตนี่นะครับพอร์ตรีโมทนี่ แล้วก็สวิตช์ตรงนี้นะครับให้เลื่อนมาด้านซ้ายสุดนะครับ ซ้ายสุดแต่ถ้าท่านอยากจะเชื่อมต่อจากตัว mix โดยตรงให้เลื่อนมาขวาสุดอยู่ตรง Access Point นะครับมี Access Point กับ Ethernet เท่านั้นที่ใช้งานนะครับเสียบสายแลนเข้าไปเลยครับ เมื่อเสียบสายแลนแล้วนะครับ ไฟจะขึ้นสีส้มแบบนี้ หมายถึงว่าเขาพ้อกันแล้วครับ กับเร้าเตอร์นะครับ เขาเชื่อมต่อเจอกัน ไฟสีส้มขึ้นถ้าไฟสีส้มกระพริบนั่นหมายถึงว่ากำลังทำงานนะครับ ช่องหนึ่ง สอง สาม สี่นี่ผมจัดการให้เป็นไมค์ไว้นะครับส่วนห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่ผมจะว่างเปล่าไว้ให้ท่านเอาไว้ฝึกไว้ปรับแต่งแล้วแต่ท่านจะเฮ็ดแล้วก็สิบเอ็ด สิบสองนี่ เป็นคอมพิวเตอร์นะครับเสียบเข้าไปนะครับด้านหน้าก็สิมี main L main R นะครับต่อเข้าที่ cross ต่อไปนะครับหรือต่อเข้าที่ ลำโพง ก็สุดแล้วแต่ระบบเครื่องเสียงของท่านนะครับส่วน aux จะมีอยู่สอง aux นะครับ aux หนึ่ง aux สอง aux สามารถประยุกต์ใช้งานได้หลายรูปแบบนะครับก็สุดแล้วแต่เราจะนำไปใส่บ่ว่าจะเป็นนำไปใส่เป็นมอนิเตอร์นะครับลำโพงมอนิเตอร์นะครับก็คือปล่อยออก aux หนึ่งหรือสองนะครับหรือประยุกต์ใส่เป็น cross ก็ได้นะครับ main L main R อาจจะเฮ็ดเป็นกลางแหลม aux หนึ่ง aux สองเฮ็ดเป็น sub bass ก็ได้เช่นกันแล้วแต่ท่านจะออกแบบนะครับมันสามารถเฮ็ดได้ครับระบบดิจิตอลสามารถเฮ็ดได้ สุดแล้วแต่ท่านจะ ประยุกต์ใส่นะครับเมื่อท่านเชื่อมแบบนี้แล้วนะครับ เมื่อท่านเชื่อมแบบนี้แล้ว ต่อไปผมจะพาเข้าไปเบิ่งในคอมพิวเตอร์นะครับว่าเราจะเชื่อมต่อกันจังใดต่อไปเมื่อเชื่อมเร้าเตอร์เรียบร้อยเร้าเตอร์ก็ตั้งค่ารหัสผ่านตั้งค่าซื้อ Wi-Fi เป็นที่เรียบร้อยสำหรับ เอฟ ซี ทางอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับไปต่อกันที่ในคอมพิวเตอร์กันต่อไปครับ มาเริ่มการ ดาวน์โหลดกันก่อนนะครับกับ เอ็กซ์ แอร์ Edit นะครับ ให้ท่านไปที่ Google ครับ พิมพ์เอ้ย Moment เอ็กซ์ แอร์ ครับ M-Air นะครับ M-Air ซึ่งผมมีอยู่แล้วนะครับผมจะพาทุกท่านโหลดเบิ่งนะครับ มาเฮ็ดตามผมเด้อนะครับ เข้าไปที่ Google ครับแล้วก็พิมพ์ เอ็ม อาร์ สิบสอง ครับ Enter เลื่อนหาเว็บไซต์ Midas Console นะครับนี่ Product เอ็ม อาร์ สิบสอง Midas Console ครับคลิกซ้ายครับ รอนะครับรอ นี่ท่านจะเห็นว่า Midas เอ็ม อาร์ สิบสอง เนี่ยราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ จาก Sound ดี ดี Shop แล้วก็ Shopee ส่วน Lazada นี่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ผมบ่มั่นใจว่า มันใช่บ่ จากร้านใดนี่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย มีค่าจัดส่ง เดี๋ยวมึงคอมเมนต์คอมเมนต์บ่มีบ่น่าไว้วางใจนะครับแบบนี้ เมื่อเขามาในเว็บไซต์ของ Midas นะครับให้ท่านไปที่แถบเมนูดาวน์โหลดครับคลิกทีนึง เน็ตจะเป็นช้าๆจังน้อยครับแล้วการเลื่อนมาที่ แว่นขยายตรงนี้นะครับจะเขียนว่า Search เนี่ย คลิกเข้าไปทีนึงแล้วก็พิมพ์ เอ็ม อาร์ สิบสอง แล้วก็ Enter ครับ เมื่อ Enter แล้วนะครับเลื่อนนะครับเลื่อนเมาส์ลงมาจะมีพวก อย่างต่างๆมากมายครับ เอ็ม อาร์ Firmware แล้วก็มีรูปภาพนะครับเลื่อนลงหา M-Air Edit พี ซี นะครับ M-Air Edit พี ซี ตรงนี้ครับ แล้วก็เวอร์ชันล่าสุดก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด ครับ วิธีดาวน์โหลดก็กดที่ลูกศรตรงนี้ กดทีนึงครับ เมื่อขึ้นมาหน้านี้นะครับตัวนี้เราสามารถกดออกได้กด Yes I agree ครับ ติ๊กถูก I agree to above term นะครับแล้วกดดาวน์โหลดครับ ถ้าท่านใส่โปรแกรมช่วยดาวน์โหลดนะครับผมใส่ ไอ ดี เอ็ม ก็สิเด้งขึ้นมาสิถ้าบ่มีโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดมันจะเด้งลงมามุมซ้ายตรงนี้แต่ถ้าท่านใส่ Microsoft Edge ตัวนี้มันจะขึ้นมาอยู่มุมขวาตรงนี้จะต่างกันนะครับแตกต่างกันไป แล้วก็ Firefox นี่บ่มั่นใจว่าจะเด้งแบบไหนนะครับ ก็เลือกนะครับเลือกโฟลเดอร์สำหรับจัดเก็บนะครับ ก็ ไปที่ เอ็ม อาร์ สิบสอง นะครับ ซึ่งผมได้ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็สมมุติว่า กดดาวน์โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปิดหน้านี้ออกไปเลยครับ ไปที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดมาไว้นะครับ ผมเก็บไว้ใน เอ็ม อาร์ สิบสอง จะได้เป็น ไฟล์แบบนี้นะครับไฟล์ WinRAR หรือไฟล์ ซิป นะครับ ให้ท่านทำการแตกไฟล์ครับ วิธีแตกก็คือคลิกขวาแล้วก็กดคำว่าแยกไฟล์ไปที่ ตัวนี้เลยนะครับคลิกซ้ายปุ๊บแตกไฟล์เรียบร้อยจะได้โฟลเดอร์สีเหลืองแบบนี้ให้ท่านเข้าไป ในโฟลเดอร์นี้โดยการดับเบิลคลิกครับ แล้วก็ท่านจะเจออยู่สามไฟล์นะครับมี M-Air Edit M-Air Edit Release History แล้วก็ M-Air Edit Release Note ก็คือให้ท่านอ่านเบิ่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับนี่ จะประมาณนี้ครับไฟล์ตัวนี้ ตัวที่ต้องใส่ก็คือ M-Air Edit ตัวนี้ครับ ให้ท่านคลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็เลื่อนลงมาตรงคำว่า Send to นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ Desktop Create Shortcut คลิกซ้ายทีหนึ่งครับ เพื่อที่จะเอามาวางไว้หน้าจอนี่ครับ มาแล้วปิดออกไปเลยครับ แล้วก็ผมจะแก้ชื่อตรงนี้เอาคำว่า Shortcut ออกนะครับ มันรกหูรกตากะคลิกขวาครับ แล้วก็กดคำว่า Rename ครับ คลิกซ้ายคำว่า Rename แล้วก็ลบออก คลิกลากครับ ลากลบออกเลย ให้เหลือแต่คำว่า M-Air Edit นะครับ เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็คือการเชื่อมต่อ Wi-Fi จากเร้าเตอร์นะครับ มาที่ Wi-Fi ตรงนี้นะครับ คลิกขึ้นไปเลยครับ Wi-Fi ของเครื่องนี้ ผมตั้งชื่อตามนี้นะครับ แนะนำให้ท่านเชื่อมต่อ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ จะได้ไกลกว่า ห้า จิกนะครับ คลิกที่ตรงนี้เลยครับ ปึ๊บ แล้วก็ติ๊กถูกไว้ก็ได้ครับ เวลามันหลุดมันก็สิต่ออัตโนมัตินะครับ มา Connect ครับ ซึ่งผมมักจะเซตค่านะครับ ตั้งค่ารหัสเราเตอร์เป็นเบอร์โทรนะครับก็ใส่เข้าไปเลยครับ เบอร์โทรของแต่ละท่านที่สั่งซื้อนำผมนั่นแหละนะครับ เรียบร้อยแล้วกดคำว่า next ครับ รอให้เขาเชื่อมต่อนะครับ รอให้เขาเชื่อมต่อกันก็สิโดนแน่จังน้อยเนื่องจากว่าคอมกำลังประมวลผลหาสัญญาณเน็ตนะครับ เมื่อเราเตอร์ที่บ่มีเน็ตนี่มันจะบ่คือกับเราเตอร์ที่มีสัญญาณเน็ตนะครับ มันจะพยายามเด้งหนีจากเราเตอร์ที่บ่มีสัญญาณเน็ตเพื่อที่จะไปจับกับเราเตอร์ที่มีสัญญาณเน็ตนะครับ ตอนนี้เขากำลังประมวลผลนะครับ มันจะช้าจังหน่อย เรียบร้อยครับ เขาจะบอกว่า no internet นะครับก็บ่ต้องตกใจครับ นี่เป็นโลกๆสิ เอ้า คือบ่ขึ้น Wi-Fi บางท่านก็สิว่าจั่งซี้นะครับบ่เกี่ยวกับเน็ตนะครับ มันก็เลยขึ้นแบบนี้ แต่ท่านเชื่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยท่านเชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับ ไปที่ M-Air Edit ตัวนี้นะครับ M-Air Edit ดับเบิลคลิกเลยครับ ปึ๊บ ครั้งแรกนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ครั้งแรก ซึ่ง M-Air Edit Device not connect ยังบ่ได้เชื่อมต่อนะครับ อันนี้คือครั้งแรกนะครับ เป็นค่า default ครับ ค่า default คือหน้าว่างเปล่าทั้งเบิดนะครับ วิธีการครับ ไปที่ปุ่ม Setup หรือฟันเฟืองตัวนี้ครับ คลิกเทื่อหนึ่งปึ๊บขึ้นมา ให้ท่านสังเกตตรงนี้ครับเนี่ย select mix from list นะครับ ก็คือเจอ Mixer เอ็ม อาร์ สิบสอง ไอ พี address ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสามจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ เอ็ม อาร์ สิบสอง เอฟ หก เอ เก้า ดี สาม ให้ท่านติ๊กถูกตรงนี้ครับ connection เนี่ย auto connect ติ๊กถูกไว้ auto sync ติ๊กถูกไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้แก้ก็ได้เป็น เอ็ม อาร์ สิบสอง นะครับ แล้วก็กดคำว่า connect ได้เลยนะครับ ส่วนอื่นท่านไม่ต้องไปยุ่ง แล้วก็ไม่ต้องไปแตะต้องนะครับ กด connect เลยครับ ปึ๊บ ขึ้นมา เป็นค่าว่างเปล่า เพราะว่าเครื่องนี้ยังไม่ได้ได้ลง preset ลงอย่างอยู่นะครับ ยังไม่ได้ลง preset ผมจะทำการลง preset แล้วก็ท่านใดที่นำ preset ผมไปเฮ็ดจังไดเฮ็ดบ่เป็นให้เบิ่งตอนนี้นะครับ ให้เบิ่งช่วงนี้ ให้ท่านไปกดที่ดาวน์โหลดนะครับ กดเทียหนึ่งครับ แล้วก็เลื่อนลงมาคลิกที่ load scene นะครับ เมื่อคลิก load scene แล้วนะครับ เขาจะเด้งหน้าให้เฮาหานะครับ ไปที่โฟลเดอร์ที่เฮาเก็บ preset นะครับ ท่านเอา preset ไปเก็บไว้โฟลเดอร์ใดไปหาเลยนะครับ ผมจะเก็บไว้เป็นเนี่ยครับ ผมจะสั่งไว้ เอ็ม อาร์ สิบสอง เอ็ม อาร์ สิบแปด เอ็กซ์ อาร์ สิบสอง เอ็กซ์ อาร์ สิบหก เอ็กซ์ อาร์ สิบแปด พวกนี้จะเป็น preset หรือ scene แยกแยกรุ่นกันเลยนะครับ เข้าไปที่ เอ็ม อาร์ สิบสอง นะครับ แล้วก็ผมจะตั้งชื่อไว้ต่างๆกันไปนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวล่าสุด วันที่ สามสิบ เดือน สาม หก หก นะครับ เอาตัวนี้ Open ปุ๊บขึ้นมา นี่คือ preset ที่ผมได้จัดการไว้ให้นะครับ เป็น preset ที่ผมได้จัดการไว้ให้ ไมค์หนึ่งสองสามสี่นะครับ ไมค์หนึ่งสองสามสี่ท่านไปจัดการต่อยอดเพิ่มเติมเอานะครับ แล้วก็คอมนะครับจะอยู่ที่ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ นี่มันเลื่อนไปนำกันนะครับ ลิงก์ลิงก์หากันนะครับ ตอนนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับเนี่ย เอ็ม อาร์ M-Air Edit เอ็ม อาร์ สิบสอง เอฟ หก เอ เก้า ดี สาม นะครับ ไอ พี address กะ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสามจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ Effect ผมตั้งเป็น Reverb Effect หนึ่ง Reverb Effect สอง Delay นะครับ Effect สาม Modulation Delay เอาไว้เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วน Effect สี่ท่านไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ท่านไม่ต้องไปยุ่งเพราะว่าผมยิ่งไปที่ Master หรือ Main นะครับ เพื่อไป boost main ชดเชย main ให้เสียงมันโอเคขึ้นนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ผมแนะนำให้ปิดเอฟเฟกไว้นะครับ mute ไว้ เวลาเราใช้งานเปิดเพลงก็เปิดไปนะครับ เปิดคาราโอเกะเปิดหยังก็ว่าไปนะครับ ให้ท่านค่อยๆเร่งนะครับ ค่อยๆเร่งเบิ่งบ่แม่นว่าตั้งมาไว้ผีเลยนะครับ ให้เบิ่งฟังเบิ่งเอาครับว่าจุดความเหมาะสมของท่านจะอยู่ประมาณใดก็เร่งไปเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือ preset ที่ผมใช้งานจริง เป็นเครื่องของผมอาจจะเป็น เอ็กซ์ แอร์ นะครับ แต่มันสามารถใส่ร่วมกันได้นะครับ เวลาท่านจะใส่นะครับ ไมค์หนึ่งสมมติว่าไมค์หนึ่งไมค์หนึ่งนี่จะมักจะเป็นไมค์หลักอยู่แล้วนะครับการแนะนำให้ mute ไว้ครับพวกนี้ mute ไว้ ท่านจะใส่ตัวใดให้ท่านกด mute ออกให้เป็นสีเทานะครับ แล้วก็เลื่อนสไลด์ขึ้นฟังเบิ้งนะครับ เช็คเบิ้งนะครับว่าเสียงเนี่ยดังซ้ำใดหนักซ้ำใดแล้ว เอาพอดีนะครับ เอาพอดีพอดีอยู่ระดับใดก็เท่านั้นนะครับ แล้วก็ท่านต้องการที่จะเปิดเอฟเฟกต์ในการร้องรำทำเพลงก็มากด mute กด mute ออกนะครับสองเอฟเฟกต์นี่ครับ reverb กับ delay ให้ท่านเลื่อนเลื่อนเบิ้งเอาครับ ความเหมาะสมที่ท่านมักนะครับ มันบ่มีหลักการตายตัวนะครับให้ท่านเลื่อนเลื่อนเอา ความก้องหลายก็ลดลง ความก้องน้อยก็เพิ่มขึ้น เสียงต่ำน้อยก็เอาเพิ่มขึ้น ตามหลายก็ลดลงนะครับ เมื่อท่านเลิกใช้งานไมค์หรือเลิกร้องเพลง แนะนำให้ท่าน mute สีแดงไว้ปิดไว้นะครับ ปิดเอฟเฟกต์ก็เท่านี้ครับ กับการใช้งาน Mixer เอ็ม อาร์ สิบสอง นะครับ ง่ายครับ ช่อง ยู เอส บี นี่เป็นช่องสำหรับเนี่ยครับ เมนูนี่สามารถบันทึกเสียงแล้วก็เล่นไฟล์จาก ยู เอส บี ได้นะครับ แต่ไฟล์นั้นต้องเป็นนามสกุลเวฟเท่านั้นนะครับ นามสกุลเวฟเท่านั้น ประมาณนี้ให้ท่านไปเรียนรู้ในช่อง YouTube ผมนะครับ ในส่วนของอการใช้งาน Behringer เอ็กซ์ แอร์ นะครับ เหมือนกันครับ ไปศึกษาตัวนั้นเอานะครับ การใช้งานต่างๆ ปุ่มต่างๆนั่นนี่เหมือนกันทุกอย่างนะครับ Midas กับ Behringer นะครับ ผมความเข้าใจของผมนะครับ ก็คือบริษัทเดียวกันที่เฮ็ดออกมาสองราคาให้ลูกค้าได้เลือกใส่งานนะครับ ท่านที่มีงบประมาณหลายก็เอาในสายของ Midas หรือ เอ็ม อาร์ นะครับก็วัสดุของเขาก็สิดีกว่าอย่างที่เห็นได้ชัดเจนก็คือแจ็คเป็น Neutrik นะครับ ส่วน เอ็กซ์ อาร์ สิบสอง นั่นเป็นแจ็คยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ อาจจะราคาถูกลงตามวัสดุที่ใส่นะครับ แต่ในเรื่องของการใช้งานนี่เหมือนกันทุกอย่างนะครับ แล้วก็แอปเนี่ยแอป control นี่สามารถใส่ร่วมกันได้นะครับ ระหว่าง M-Air กับ เอ็กซ์ แอร์ ใส่นำกันได้นะครับบ่เชื่อผมเดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ่งเดี๋ยวขออนุญาตปิดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ผมจะเอา Control Console เอ็กซ์ แอร์ ขึ้นมานะครับอยู่ใส่ละอันนี้ M เอ็ม อาร์ นะครับ ผมเอาไว้ใส่ละ เอ็กซ์ อาร์ นี่ครับ ผมจะให้ท่านเบิ่งว่า เขาสามารถใส่ร่วมกันได้นะครับ ระหว่างสองแอปนี่ก็เพราะว่าเขาเป็นบริษัทเดียวกันนะครับ เอาเขา เอ็กซ์ แอร์ เลยครับ ตอนนี้ เอ็กซ์ แอร์ Edit Device not connect ให้ท่านไปกด Setup ตัวนี้ เนี่ยครับ มองเห็นด้วยกัน เอ็ม อาร์ สิบสอง นะครับ เอ็ม อาร์ สิบสอง กด Connect มึงดูปึ๊บ นั่นครับ ใส่งานได้คือกันครับ นี่ครับ ใส่งานได้คือกัน นี่เบิ้งตรงนี้เลยครับ เอ็กซ์ แอร์ Edit เอ็ม อาร์ สิบสอง เอฟ หก เอ เก้า ดี สาม เห็นป่ะครับ ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสามจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ ใส่งานนำกันได้ครับ ปิดออกไป เอา เอ็กซ์ แอร์ Edit ขึ้นมา เอ็ม แอร์ Edit ขึ้นมาปึ๊บ เขาจะเชื่อมต่อเองนะครับเนี่ยเมื่อเขาได้จัดการแล้ว ครั้งต่อไปคือเขาจะเชื่อมต่อเองเลยครับ มันจะหลุดมันจะยังกะ เดี๋ยวมันก็เชื่อมต่อของเขาเองนะครับ นี่คือการใช้งานเบื้องต้นแบบคร่าวๆนะครับ แบบคร่าวๆ เดี๋ยวไปเบื้องหน้าเครื่องกันต่อไปครับ สังเกตเบื้องนะครับหน้าเครื่องนี่ไฟกระพริบอยู่นี่ คือเขากำลังทำงานนะครับ มีการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนแท็บเล็ตนะครับ ท่านก็ ไปศึกษาในคลิปอีก อีก ในช่อง YouTube ผมแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะยาวยืดเกินไปถ้าเฮ็ดไปทุกขั้นตอนหลายนะครับจังใดก็ขอบคุณนะครับที่สนับสนุนนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้อยู่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับกะมื้อผมจะได้แพ็คจัดส่งไปเพิ่นไปใส่การใช้งานให้ได้ไวที่สุดนะครับซึ่ง หลังจากจากที่ผมสั่งออเดอร์มาให้นะก็ใช้เวลาตั้งสามมื้อนะครับจากบูเซ่ส่งมาที่ผมแล้วก็ผมต้องเอามาเฮ็ด จัดการให้แล้วก็ตรวจเช็คให้ในการใช้งานแล้วก็จังส่งไปให้นะครับ ก็สิใช้เวลาอยู่จักหน่อยแต่ว่าอยู่ขอนแก่นนี่น่าจะฮอดไวอยู่นะครับจากผมไปเพราะว่าผมอยู่วังสามหมออุดรธานีนะครับก็สิไปฮอดเพื่อนอำเภอหนองสองห้องนี่ก็คงจะ บ่น่าจะเกินสองมื้อนะครับส่งไปก็น่าจะไวอยู่ ซึ่งไม่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นี่ผมจัดการเป็นไมค์ไว้ให้นะครับ ส่วน เชื่อมต่อตัวนี้ผมก็บ่อยากแนะนำปานใดนะครับแต่ถ้าท่านอยากต่อแบบใกล้ๆจังซี่ก็ได้นะครับ ซึ่งท่านเลื่อน มา Access Point ด้านขวานะครับเราเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับเขาจะขึ้นชื่อ เอ็ม อาร์ สิบสอง แล้วก็ชื่อ อ่าอย่างล่ะ เอ็ม อาร์ สิบสอง เอฟ หก เอ เก้า ดี สาม นะครับ Wi-Fi จะซื้อตัวนี้นะครับถ้าเป็น Wi-Fi ในตัวนะครับจะซื้อว่า เอ็ม อาร์ สิบสอง เอฟ หก เอ เก้า ดี สาม นะครับ ผมคงจะบ่ได้เฮ็ดคลิปให้ละเอียดขนาดนั้นนะครับเพื่อกระชับเวลาเข้ามานะครับชุดนี้ สองหมื่นสามพันสองร้อย บาทนะครับอาจจะแพงไปบ่หรือถูกไปก็แล้วแต่ท่านสั่งใจเอานะครับ ระวังนะครับการซื้อของที่บ่แม่นของนำเข้ามาอย่างถูกต้องท่านจะเจอปัญหาหลายๆอย่างนะครับถึงแม้ว่าราคาจะถูกกว่า หลาย พันก็ตามนะครับท่านอย่าไปเห็นแก่ของถูกนะครับผมแนะนำ แล้วก็เตือนทุกท่านนะครับอย่าเห็นแก่ของถูกถ้าท่านซื้อมาแล้วใช้งานได้เป็นปกติก็ดีไปแต่เมื่อซื้อมาแล้วใช้บ่ได้ล่ะเฮาจะเฮ็ดจังไดล่ะนะครับ แถม เฮาจะได้คืนเงินคืนบ่ถ้าเฮาส่งคืนไปหรือเขาเปลี่ยนเครื่องให้บ่ เปลี่ยนเครื่องใหม่ที่มันใช้งานได้ให้บ่ นะครับต้องอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าบ่คืนเงินก็คือต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่ที่ใช้งานให้ได้นะครับสำหรับเครื่องที่เขาเอิ้นว่าเครื่องหิ้วเข้ามาหรือเครื่อง ก๊อปเครื่องปลอมเครื่องหยังก็ว่ากันไปนะครับผมบ่รู้ว่าก๊อปว่าปลอมต่างกันจังไดบ่รู้นะครับบ่ทราบเพราะว่าค่อนข้างที่จะเหมือนกันเลยนะครับ จังใดก็ให้ท่าน ตัดสินใจเอาแล้วกันนะครับผมบ่สามารถที่จะตัดสินใจให้ท่านได้ในการเลือกซื้อแต่คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปประกอบการตัดสินใจ ที่จะสนับสนุนซื้อสินค้าจากผมนะครับป๋าร๊อคฅนทำเพลงโทรมาสอบถามผมก่อนนะครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ เอาเบอร์โทรเบอร์นี่นะครับ ไปใส่ใน ไอ ดี ไลน์ นะครับค้นหาได้เลย ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ทักผมมาทางไลน์ก็ได้คือกันนะครับขอบคุณจากใจครับที่รับชมคลิป จนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะบ่พลาดคลิปจากผมนะครับแล้วก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้การแนะนำกันแบบคร่าวๆจังซี่นะครับเพื่อที่จะให้ ลูกค้าท่านนี้มั่นใจขึ้นนะครับได้เบิ่งคลิปแล้วมั่นใจขึ้นว่าได้รับของ จริงๆแน่นอนแล้วก็ได้ของแท้แน่นอนประมาณนี้ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ